สวัสดีเด้อไทย เชิญมากินสะระไอแกงไก่เด้อแม่ใหญ่ มื้อนี้มีแต่สะระไอ แกงไก่ ลาบไก่ ต้มไข่ กระติบข้าวกระติบบักใหญ่ ลวกผักก็ลวกมาใหม่ๆ มะม่วงยัดโบกกับมะม่วงยัดโบกหน่วยบักใหญ่ มีฮอดต้มไข่มีฮอดปิ้งไก่ นี่มากินเด้อแม่ใหญ่แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม แกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้มหายากเหลือเกินไก่บ้าน แต่ว่าอันดับแรกต้องใส่ลาบไก่ซะก่อน ไก่แปรสภาพ เอาเด้อ นี่สิทำ อืม แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม มันจึงแบบว่า โอ้ยแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มสดลงไปคือปานผู้สาวทาแป้งใหม่ครับ ปุยลุยเลย สมปุยลุย โอ้ ผักกระเดาก็ไก่ หรือต้ม ปลูกเองเป็นช่ำเนี่ยเอามากินก่อนอยาก เอาเนาะ มาแรงพัน อืม ลาบไก่ไหม ปวดใช่ไหม อืมเหนียวครับ อืม มันใส่มะนาวในลาบไก่ ใส่มะม่วง น่าจะเป็นก้อยเนาะ มอนข้อดีขนาดนี้แกงไก่ใส่น้ำมันส้ม อืม มีแต่สระไออยู่ <coughs>